สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับชายคมนะครับผม ผมจะมาแนะนำวิธีการอัดหน้าจอยังไงให้มีเสียงพูดด้วยนะครับผม เพราะว่าตามปกติโทรศัพท์นะครับ ของยี่ห้อผมใช้ vivo อยู่นะครับ อัดหน้าจอจะไม่มีเสียงในการพูดนะครับผม มันจะเป็นหน้าจอเปล่าๆ จะใช้หน้าจอระบบ เสียงดึงเสียงจากระบบหรือดึงเสียงพูดจากที่เราพูดด้วยก็ได้นะครับ อยู่ที่วิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติม แล้วก็ บวกกับผมจะมาสอนวิธีการ แคปหน้าจอแบบยาวนะครับผม เพราะว่าปกติแคปหน้าจอเราจะใช้สามนิ้วรูดใช่ไหมครับ มันก็จะได้หน้าจอที่เราเห็น แต่ว่าจะมีวิธีการแคปหน้าจอแบบยาวยาวมากๆ โอเค ผมก็จะมาแนะนำวิธี ขั้นตอนตามนี้ ผมจะบอกก่อนว่า ผมใช้โทรศัพท์ vivo วี ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการ Funtouch โอ เอส สิบเอ็ด Turbo ประมาณนี้ โอเค ไปดูกันเลย
เอาละครับผม เมื่อเข้ามา หน้าจอโทรศัพท์ของผมก็ประมาณนี้นะ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปหาตัวฟันเฟืองนะครับผม ลูดหน้าจอลงมาครับ โอเค อ่ะ โอเค เราจะเห็นว่ามีช่อง บันทึกหน้าจอนะครับผม กดแช่ครับผม แช่ค้างไว้ อ่า โอเค ตรงอันที่สองนะครับผม มันจะมีบันทึกเสียงนะครับ ตรงปุ่มบันทึกเสียงนะครับผม เดี๋ยวผมจะแคปรูปภาพมาให้ดู มันจะมี เอ่อ บันทึกหน้าจอเฉยๆ บันทึก หน้าจอและระบบเสียง แล้วก็บันทึกเสียงไมโครโฟนนะครับผม ถ้าใครอยากได้ เอ่อ หน้าจอกับระบบเสียงนะครับ ให้เลือกอันที่สองนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากจะพูดไปด้วย บันทึกหน้าจอไปด้วย ได้ระบบเสียงด้วย ก็บันทึกอันสุดท้ายนะครับผม ระบบเสียงและไมโครโฟน โอเค อ่ะ ไปกันต่อ ของการอัด เอ่อ แคปหน้าจอยาวนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าแอปพลิเคชัน Instagram แล้วกัน ไม่ค่อยมีเรื่องราวของผมมากมาย โอเค ถ้าอยากได้หน้าจอยาวๆนะครับผม มาตรงนี้เลยครับ ถ่ายภาพหน้าจอพิเศษนะครับ กดเข้าไป โอเค เลือกมา แบบหน้าจอยาวนะครับ อ่ะ ปั๊บ ระบบกำลังโหลดนะครับผม แล้วเราก็เลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆฮะ อยากได้ยาวแค่ไหนครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เลื่อนไปเลยครับ โอเค เลื่อนไปครับ อ่ะ เสร็จยัง ได้ยัง พอใจยัง อ่ะ โอเค เอาสุดแล้ว อ่ะ โอเค เมื่อถึงแล้วนะครับ กดบันทึกครับผม อ่า มันก็จะได้เป็นหน้าจอยาวแบบนี้เลย โอเค อ่ะ โอเคครับผม ก็จบการแนะนำเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ ที่ยังไม่รู้การใช้ระบบแบบนี้นะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ